สวัสดีครับ อยู่กับด็อกเตอร์จีคลินิกนะครับ วันนี้แอดมินเอมมี่จะมานำเสนอปากกระจับสายฝอโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดนะครับ ก็คือจะเป็นปากกระจับโดยการฉีด
แต่ว่ามันจะยุบอีกใช่ไหมคะ
จะยุบอีก
ฟิลเลอร์นะครับทำให้ปากอวบอิ่มมีน้ำมีนวลปากสุขภาพดี
ก็คือ ด้วยความบวมแต่ว่าของจริงมันจะยุบกว่านี้อีกนะมันก็จะไม่ได้เวอร์ขนาดนี้นะครับ
ปาก
เลือดประมาณ
ชมพูละเลื่อนหน้าจุบนะครับ
อ๋อ ค่ะ
กี่เดือน
ข้างล่างนี่มันไม่เท่ากัน
ดูแบบคือมันจะดู
อันนี้
เต่งตึงขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นปากกระจับอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ
แต่ว่ามันจะยุบอีกใช่ไหมคะ
เหมาะสำหรับคนที่
ก็คือ ด้วยความบวมแต่ว่าของจริงมันจะยุบกว่านี้อีกนะมันก็จะไม่ได้เวอร์ขนาดนี้นะครับ
ยังไม่อยาก ผ่าตัดทำปากกระจับ หรือว่าคนชอบแบบ
เลือดประมาณกี่เดือน
อ๋อ
อาจจะแฟนชอบปากใหญ่ๆหน้าจุบอะไรเงี้ยครับ
ข้างล่างนี่มันไม่เท่ากัน
ก็คือคนเรามันมีหลาย taste เนาะ
อันนี้จะใหญ่กว่านี้
อันนี้ฮะก็จะ
เพราะว่า
ก็จะคือหลังฉีดก็จะสวยเลยนะฮะ
จับดู
แต่ว่าอาจจะบวมๆอยู่นิดนึง
ดู มันอาจจะบวมแต่ว่ามันจะไม่ขนาดนี้ครับ
ช่วงแรกๆก็ ยังไม่อยากให้ทานของร้อนนะครับ
ทั้งตอนยิ้มรับรับกับปากข้างล่างพอดีเลย
ทานของร้อนต้องทานภายหลังให้มัน ผ่านไปกินยาแก้อักเสบสักสามวันก่อนครับ
ก็จะเป็น
แต่ว่าปากจะเข้าที่นี่ก็ที่สวยงามก็จะเป็นหนึ่งเดือนนะครับ
เดี๋ยวจะเหลือเนื้อประมาณครึ่งซีซี ถ้าเวลามันยุบบวมสักประมาณสองอาทิตย์
ก็จะทรงประมาณนี้เลยสายฝอ
ปากก็หาย
ใครอยากทำปากกระจับสายฝอก็ทักแอดมินเอมมี่มาได้เลยนะครับ
อาทิตย์เท่ากัน
ของเรามีสามสาขาเนาะ
เราเราดูเหมือนข้างนี้มันใหญ่ใช่ไหมแต่จับจริงๆข้างนี้มันใหญ่กว่าข้างนี้
มีอุดรขอนแก่นแล้วก็ศรีสะเกษครับ เป็นคุณหมอเจ้าของคลินิกดูแลเองนะครับ
เออ
ไม่ใช่คลินิกนักธุรกิจนะครับ ไม่ไม่ใช่หมอพาร์ทไทม์นำนะครับ